มาทาน Sushiro กันค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของไมค์เลยนะคะ วันนี้พามาทานที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ บรรยากาศร้านข้างในเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ที่นี่เขาเป็นซูชิสายพานเจ้าดังนะคะ จริงๆเขาเปิดมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้ไปลองทานค่ะ อยากทานอะไรก็สามารถหยิบที่สายพานได้เลยนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสีของจานค่ะ หรือว่าจะสั่งผ่านจอแท็บเล็ตที่อยู่ที่โต๊ะก็ได้นะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะมาก เมนูที่เราสั่งจากแท็บเล็ตนะคะ ก็จะมาเสิร์ฟตรงสายพานเส้นข้างบนค่ะ หยิบไปหยิบมาก็ได้มาเต็มโต๊ะเลยค่ะทุกคน วัตถุดิบเขาดีจริงนะ รสชาติก็อร่อยทุกคำเลย แล้วที่นี่เขามีชาเขียวให้ชงฟรีด้วยนะคะ จะทานแต่ละคำก็ต้องเอามาชนกับเพื่อนนะคะ ทานไปชนไปสนุกมากค่ะ และนี่คือสีหน้าของคนที่อร่อยนะคะ แสงออกตาแล้วค่ะ ของหวานที่นี่ก็ไม่ควรพลาดนะคะ แนะนำสตรอเบอรี่ชีสเค้กกับพุดดิ้งสตรอเบอรี่นะคะ มันลงตัวอร่อยมากๆ พุดดิ้งเขาเนื้อเนียนหอมหวานกำลังพอดีเลยนะคะ และนี่คือหน้าตาของคนที่ได้ทานแล้วก็อร่อยมากค่ะ อันนี้ทานเสร็จแล้วพี่พนักงานก็จะมานับจานแบบนี้นะคะ ใครยังไม่เคยทานก็ไปลองทานกันได้นะคะ ส่วนตัวชอบจะกลับไปซ้ำค่ะ